สำหรับวันนี้จะพาทุกคนเนี่ยไปชมค้อน ห้า แบบ ห้า สไตล์นะครับว่าแตกต่างกันยังไง ก็จะเอามาทุบวัสดุที่เหมือนกันดูผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ รายการ LABขี้โม้ สำหรับวันนี้ผมสิโรจน์จะพาทุกคนเนี่ยไปชมค้อน ห้า แบบ ห้า สไตล์นะครับว่าแตกต่างกันยังไงสำหรับค้อนที่เรานำมาชมตัวแรกนะครับคือค้อนแบบ tradition หรือว่าเป็นค้อนที่แบบดั้งเดิมนะครับรูปแบบก็จะใช้การต่อด้ามไม้แล้วก็ตัวหงอนหัวค้อนเข้าไปนะครับเป็น สอง ชิ้นอย่างนี้ตัวนี้เป็นยี่ห้อ SOLEX นะตัวที่สองนะครับเป็น STANLEY ซีรีส์สูงทีเดียวนะครับฟังก์ชันก็ให้มาเยอะแล้วก็ที่เห็นสำคัญสำคัญเลยก็คือตัวหงอนกับตัวด้ามเนี่ยมันหล่อมาเป็นชิ้นเดียวกันเลยท่านผู้ชมค่อนข้างแข็งแรงนะครับสำหรับค้อน STANLEY ตัวนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชันพิเศษก็คือหยิบตะปูแล้วก็ตอกนำนะครับก็คือแบบมันจะมีร่องตรงเนี้ยที่เป็นแบบลักษณะเป็นแม่เหล็กนะแล้วก็สามารถเอาตะปูเสียบตรงเนี้ยแล้วก็เวลาเราตอกนำแล้วก็จะได้รูนำก่อนแล้วเราค่อยตอกค้อนตามตะปูเข้าไปยังไม่พอครับสำหรับตัวนี้ก็จะมีลักษณะด้ามจับที่โค้งรับเข้ากับมือนะครับสามารถจับได้ด้ามจับตรงนี้ก็ยังมีสปริงนะครับตามที่เขาเคลมไว้มีสปริงให้ตัวได้เวลาเราตอกเข้าไปเนี่ยทำให้ไม่เมื่อยล้านะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ดีๆนะครับตัวที่สามนะครับค้อนปอนด์นะครับตัวนี้จริงๆแล้วเขาก็ออกแบบมาเอาไว้ทุบคอนกรีตแหละเป็นค้อนปอนด์ที่ไม่ใหญ่นะตัวนี้ยี่ห้อ PUMPKIN นะครับตัวหัวเนี่ยค่อนข้างดูแข็งแรงและน้ำหนักก็พอสมควรเลยทีเดียวตัวที่สี่นะครับเป็นตัวค้อนยูรีเทนนะท่านผู้ชมทางบริษัทผู้ผลิตเขาก็จะเคลมว่าเป็นค้อนที่ไม่มีแรงสะท้อนนะครับเวลาเราตอกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่เด้งกลับไปนะครับแล้วก็จะมีให้เลือกหัวถึงสองแบบนะครับทั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาถึงตัวสุดท้ายเป็นค้อนยางนะครับลักษณะก็จะมีแกนเหล็กอยู่ข้างในแล้วก็หุ้มยางนะเพื่อทำให้ตัวหัวค้อนเนี่ยซอฟต์ลงนะท่านผู้ชมโอเคก่อนจะไปชั่งน้ำหนักเราให้ดูราคากันก่อนตามนี้ครับ สำหรับค้อนห้าตัวก็ราคาตามนี้เลยเดี๋ยวเราจะไปชั่งน้ำหนักกันก่อนดูว่าค้อนแต่ละตัวเนี่ยน้ำหนักกันเท่าไหร่นะครับ แน่นอนครับสำหรับค้อนห้าตัวเนี่ย character จริงๆมันก็บอกอยู่แล้วนะว่าเอาไว้ทำอะไรแต่วันเนี้ยรายการ LABขี้โม้เราก็จะเอามาทุบวัสดุที่เหมือนกันดูผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปลองทุบไม้เนี่ยจะเปลี่ยนรูปหรือจะเป็นยังไงสำหรับค้อนห้าตัวนี้นะครับไปชมกันเลยครับ หลังจากที่เราไปทุบไม้ค้อนพวกนี้ก็สามารถทุบตะปูได้ใช่ไหมเราจะเอาไปทุบตะปูจริงๆนะครับว่าผลลัพธ์เป็นยังไงตัวไหนทุบได้ตัวไหนทุบไม่ได้นะครับ สุดท้ายแล้วสำหรับคลิปวิดีโอเนี่ยเราก็จะไปทดสอบแรงสะท้อนกันนะครับโดยผมจะเอาไปทุบเหล็กเพียวๆเลยดูว่าตัวไหนสะท้อนมือที่สุดเราก็จะให้คะแนนตามนั้นนะครับ ในที่สุดการทดลองของเราก็จบลงแล้วนะครับค้อนแต่ละตัวเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มี character ของตัวเองนะครับมันก็จะเป็นการตอบคำถามสำหรับการทดลองว่าเฮ้ยค้อนตัวไหนเนี่ยใช้แบบไหนนะครับซึ่งเราก็ทดลองให้ท่านผู้ชมดูไปแล้วค้อนเขาก็ออกแบบมาใช้แต่ละประเภทที่แตกต่างกันนะคราวนี้ท่านผู้ชมก็ไปพิจารณาดูทั้งน้ำหนักวัสดุที่จะใช้หรือว่าขนาดอะไรต่างๆนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านสำหรับ LABขี้โม้ผมสิโรจน์และทีมงานวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฉบับหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ